<laughs> ไล่ปลาครับผมไล่ปลาเขา แยงเนาะครับ <laughs> โอ้ นี่ครับ ปลาครับปลา
เห็นปลาแล้วเพียง
ปลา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 
ปลา เจ้าถังมา ไปนั่นนะคะ จะไปเรื่องผมก็ไป ไป โอ้ปลาบาทไม่ต้องมีกับพ่อ3 บาท กูไปเอาหมวกมา
โอ้เขาไล่แนวนี้
พี่
อ่ะนี่ครับผม ปลาหมูหนึ่งนะครับพอดีปลาขึ้นนะครับ ปลาขาวนะครับปลาขาวหางแดงนะครับ กา ขึ้นมาเล่นน้ำนะครับขึ้นมาเล่นน้ำไหลนะครับน้ำ เป็นฝายนะครับฝาย นี่ครับฝายน้ำล้นนะครับ นี่ครับยังอีกหมู่หนึ่งนะครับฝั่งทางนี้นะครับ เดี๋ยวเบิ่ง จุดนี้นะครับ เบิดแล้ว <laughs> พี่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  นี่ครับปลาอยู่นี่ครับปลาอยู่นี่ครับผม
บ่พาก็มาไกลไปได้หนึ่งอันมาจะป้า
อย่าเพิ่ง
พ่อใหญ่มาก่อน
นี่ครับนี่คือปลานะครับ ไล่เขานะครับไล่เขานะครับ
มาหรอกย่างขึ้นไปย่างขึ้นไปเลยย่างขึ้นไปเก่า
นี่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 
ไปแกนเลยย่างไปอ้อมไป
ไม่แบบใหญ่ เมื่อเขาพ่อบาแจกคนไหนเด้ มันเดิมตื่นนะ
จาดานนี่บ่ปันไดครับบ่ปันไดครับ
อย่าง
เราที่เขาไปอย่างไรปลาเน่าเหรอ
มันขึ้นว่ามันเป็นก่อนคือมันหัน
โน่นลงนี่จ้ะ โน่นลงนี่จ้ะ
เขาจะว่ามัน
พุ่น ถัง
ขึ้นว่ามันเป็นก่อนทางมากเลยนี่เฮ้ยประมาณทั้งไก่ห้องหรือทั้งไก่ห้อง
นี่ครับ
นี่นี่โม่นี่ย่าย่าโม่นี่นี่ ว่าถ้าตรงไหนไม่ขึ้นไปก่อน นี่คือได้ปลาที่ขึ้นแค่ นี่อยากตัวใหญ่นี่สุด ว่าเอาแหมานำ
เหี้ยหาวเนาะ
ไปจะข่าวไปมั่นใจคนมาที่
แล้วคิดว่าเปียวเหียกัน หามันขึ้นซะก่อน นี่ใส่ พี่ที่เหียออกพี่แล้ว
<laughs> พูดลงไปพูดแล้วพูดไปพูดแล้ว
โอ้ยออกเลย
เบิดละ
นี่โม่นี่ มันนะมันพ่อมีแต่ตัวใหญ่ๆ
แหทนแล้ว
นี่ครับนี่คือปลานะครับ
อุ้ยนี่นะ เอาแหทนแล้ว
มีแต่ปลาตัวใหญ่
นะครับปลานะครับ
ปลาใหญ่ได้นี่
แล้วเปียวเหียก่อน
ไกลไกลมาพี่ลูก
เบิ่งครับนี่คือปลานะครับ โอ้ยตามซ่อนครับผม นี่ นี่ครับ ปลาครับผม
ต้องถ่ายมันขึ้นเป็นหมู่
อย่าไรมันติล่ะ
อุ้ยน้ำ พูดแมน มันบุกขึ้นมา นี่ในพวกนี้มันจังสิติดแหง
ครับผมกะสอน2-3 บาทนะครับก็ได้แน่อยู่ครับปลาขาวห้างแดงนะครับนี่ครับ ปลาขาวห้างแดงนะครับ ปลาพวกนี้เขาจะขึ้นเป็นมูนะครับ เขาจะขึ้นเป็นมูนะครับ แต่พอได้กินนะครับผมเดี๋ยวเอาไปอุนะครับ ไปอุใส่ผักกระแยงนะครับบอสันกะ เอาไปทอดนะครับทอด กินกับตำบักหุ่งนะครับสุดยอดนะครับผม จ้ะโอเคครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เขามารับชมนะครับผมสวัสดีครับ